สวัสดีค่ะ แม่สะใภ้อีสานจ้ามื้อนี้แม่ก็อยู่เฮ้าของปู่เนาะจ้าปู่เลาให้มาซอยไอ้ม้างเฮ้ารื้อผ้ายางออกเบิดแม่จ้าเพราะว่ามันครบรอบที่5ปีที่เพิ่นต้องเปลี่ยนผ้ายางแล้ว เดี๋ยวเราไปเบิ่งเลยจ้าว่ามื้อนี้แม่สิเฮ็ดงานอิหยังแหน่คิดว่าน่าจะได้เฮ็ดเป็นอาทิตย์อยู่ดอกจ้าสิว่าสิรื้อแล้วเพราะว่ารื้อกันอยู่3คนหนึ่งเดี๋ยวไปชมกันเลยจ้า
จ้ามื้อนี้แม่กลับขึ้นมาเฮ้าปู่เนาะจ้ามาซอยปู่รื้อผ้ายางนี่แหละจ้า5ปีเขาเจ้าสิเปลี่ยนเทื่อหนึ่ง ผ้ายางเฮ้าจ้าเปลี่ยนเบิดเลย เฮาต้องมาแกะมาม้างออก แล้วก็ รอให้เขาเจ้ามามุง เวลามุงน่ะสิมีกลุ่มเกษตรกรเขาเจ้ามามุงซอยจ้า เฮาบ่ได้ยากดอกแต่ว่าเฮาต้องทำการม้างเฮ้าของเฮาเองให้เหลือแต่โครงเหล็กอันนี้จ้ะ เหลือแต่โครงเหล็กไว้ มื้อนี้แม่ก็ได้หน้าที่นี่จ้ะ เอาน็อตอันนี้เนี่ยออก นี่ ใส่เครื่องนี่ บ้านเฮานี่เขาเอิ้นอีหยังบุนี่ ค่อยๆเฮ็ดจ้ะ เข้าสนิมเบิดว่ะ เฮ็ดทั้งอันสองทางเลยจ้ะให้มันแล้ว เอาออกให้มันถึงแล้ว โอป้าก็สิเฮ็ดอีกอัน เอาเหล็กจ้ะ ทำการเอาเหล็กออก เหล็กยาวๆ อยู่ทั้งข้าง ปูกับม้างอยู่เทิงหลังคาจ้ะ ปูกับม้าง น็อตม้างหยังอยู่เทิงหลังคาออก แบ่งหน้าที่กันจ้ะบ่ได้เห็นกันดอก จักมื้อบูจังสิแล้วจังสิม้างแล้วเฮ็ด3คนเนาะ แนวใดบ่เคยเฮ็ดก็ได้เฮ็ดเบิดเด้จ้ะนี่ สร้างกับงานสร้างก็มาใน งานเดียวกันกับงานนั่น สวน มาอยู่เกาหลีเฮ็ดเป็นเบิดจ้ะแนวใดบ่เคยได้เฮ็ด ถือว่ามาเรียนรู้มาหาประสบการณ์ อีก ด้านหนึ่ง ถือว่ามาเรียนหนังสือ ฝึกงานได้เงินเดือนไปจั่งซี้จ้ะคิดไป เพราะว่าได้เฮ็ดเบิดซุอย่างเนาะ นี่ล่ะจ้ะแม่ก็สิเฮ็ดจนว่าสุดพู้นล่ะ เฮา นี่งานที่สองจ้า เฮ็ดยากยากแฮงมือบ่ถึง เสียงเครื่องตัดหญ้าจ้า เขาเจ้ามาตัดตกแต่งดอกไม้อยู่หน้าเฮ้าของปู่ อยู่ถนนใหญ่นั่นล่ะจ้า 여기 밑에죠? 오빠, 밑에죠?
이거 다 밑에.
여기? 밑에. 아, 이거 뭐 표시가 있잖아. 이 위에다, 여기는 위에. 두 개 있는 거야. 이 위에.
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะจ้า เมย์ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตาม สำหรับคลิปหน้าก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามาเป็นกำลังใจให้สะใภ้อีสานอีกแหน่เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะ เพราะว่าเมย์สิเลิกประมาณทุ่มหนึ่งถึง 2 ทุ่มพู้นล่ะจ้า ย้านมันมืดก่อน